สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ อีกข่าวที่ทุกคนสนใจน่าจะเป็นบ่ายนี้ที่สภ.กกตูมน้องทะ จะไปมอบตัวจริงหรือไม่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มาเงกให้หนูหน่อยค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่าไม่ค่อยได้ติดตามเลยอยากรู้ว่าน้องทะเขาเป็นใครเหรอครับป้า เคยได้ยินแต่ชื่อ ถัดมานะครับบอกว่าคนที่หมิ่นลุงคดีพระพุทธชินราชค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าอ๋อขอบคุณมากค่ะถัดมานะครับบอกว่า อดีตรักดอกทองกาวของทนายรัชพลค่ะ แม่ของลูกทิพย์ฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า ปาราซี่ต้องทำงานแล้วล่ะถัดมานะครับบอกว่า ห่วงพวก YouTube จะไปถ่ายแล้วโดนน้องทะเล่นงานถัดมานะครับบอกว่า พวกแถวบ้านไม่น่าไปหรอกป้า เขาอยู่เป็นมีแต่พวกวงนอกแหละที่หิวยอดถัดมานะครับบอกว่า นึกถึงภาพตอนออกรายการยิ้มหัวเราะกันใหญ่ อีกหน่อยบีบน้ำตาลุงคะลุงขา อย่าเอาเรื่องหนูเลย ไหว้สวยรวยกระเช้าถัดมานะครับบอกว่าจิ้งจอกเก้าหางไว้ใจไม่ได้หรอกค่ะถัดมานะครับบอกว่าป้าดนางทำได้จริงเหรอถัดมานะครับบอกว่าต้องไปค่ะเข้ามอบตัวมีสิทธิ์ได้รับประกันตัวแต่ถ้าไม่ไปแล้วตามจับได้นี่หมดสิทธิ์ประกันตัวถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณค่ะป้าบุหลัน ขอเรียกแบบนี้นะคะถัดมานะครับบอกว่า รอฟังข่าวถัดมานะครับบอกว่า ทะจะไปหาตาหลิวถัดมานะครับบอกว่าหนูว่ารอบนี้จริงหมดทางไปค่ะถัดมานะครับบอกว่ารอป้าอัปเดตค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับแปลกที่ระยะนี้มีข่าวปล่อยจากอีกฝั่งเป็นข่าวปล่อยที่หวังให้คนเชื่อโดยไม่คำนึงถึงตรรกะ ในเรื่องของการสู้คดีทีมทนายสู้ในแนวทางเดียวคือนายชัยพล ไม่ใช่ผู้กระทำผิด ไม่มีพยานหลักฐานใดๆบ่งชี้ว่านายชัยพลเป็นผู้ก่อเหตุ นี่คือแนวเดียวที่เราจะสู้ เราจะไม่ไปสู้ว่าชมพู่ตายยังไง คนอื่นเป็นคนฆ่านั่นเป็นแค่การวิเคราะห์ ตามพยานหลักฐานเท่านั้นว่า การตัดประเด็นเดินไปตายเองนั้นเป็นเรื่องผิดพลาด เพราะ ยัง มีความเป็นไปได้ ส่วนข่าวปล่อยว่าทีมทนายขอเจรจากับผู้สูญเสีย ผ่านตาชาญยิ่งนอนเซนส์ เพราะคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินต่อให้ผู้สูญเสียไม่เอาความ อัยการ ก็ไม่มีทางถอนคดีค่ะ การแอบไปเจรจาไม่มีประโยชน์อะไร กับฝ่ายจำเลย รังแต่จะมีผลร้ายดังนั้น จึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่ทางทีมทนาย จะทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ส่วนแม่สา หากยืนยันอะไรไป ก็เป็นเรื่องของแม่สา คดีหลัก นอกจากเตรียมพยานหลักฐาน วางแนวทางสู้คดีแล้ว ทางทีมทนายไม่ได้ไปยุ่งอะไร กับทางฝ่ายโจทก์ทั้งสิ้น แต่คดีหมิ่นประมาทที่ไม่เกี่ยวกับทีมทนายตั้มอันนั้นเราไม่ทราบนะคะคดีนั้นถอนฟ้องได้ใครจะไปเจรจาอะไรไม่เกี่ยวอีกเหมือนกันอันหนึ่งคลิปตาชาญที่เล่าว่าชมพู่ชอบเดินตามหมา มาหาตาชาญบ่อยๆนั้น ไม่ใช่ เพิ่งพูด แต่เป็นคลิปเก่าที่เล่าไว้นานแล้วตั้งแต่สมัย ยังมีนักข่าวเดินขวักไขว่ในกกอกค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีทนายตั้มฟ้องอัจฉริยะ ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไต่สวนเสร็จสิ้นนัดฟังคำสั่ง 21 ธันวาคม 2564 ซึ่งได้แคปภาพ ของหนังสือนะครับที่มีข้อความดังนี้ คดีเสร็จการไต่สวน ให้นัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาในวันที่ 21 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่ามง ถัดมานะครับบอกว่ายินดีด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่า มีคู่แข่งอีกคนแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า ไอ้ขี้กรากมันกล้ามาศาลไหมครับป้า ถัดมานะครับบอกว่าจะน่าเกลียดไหมคะถ้าหัวเราะดังๆถัดมานะครับบอกว่าขากตุ้ยดีกว่าถัดมานะครับบอกว่าเกรงจะไม่งามค่ะถัดมานะครับบอกว่า 21 ธันวาคม 64 ค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่าอยากรู้เรื่องลึกเรื่องจริงต้องตามป้ายานถัดมานะครับบอกว่าปักหมุดรอรอ ถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่าด้วยมารยาทลูกผู้หญิงอย่างเรา หัวเราะใส่ใครคงไม่งามนัก ตูขอตะโกนว่าสะใจ ถัดมานะครับบอกว่า สะใจสะสมใจด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่า มันอะเลวยันเงาเลยถัดมานะครับบอกว่าตายตายช่วงนี้หายใจทั่วท้องมั่งเปล่า เมื่อก่อนอะเที่ยวไปหาความให้คนอื่นเดือดร้อนไปทั่วตอนนี้น่ะบูมเมอแรงย้อนกลับเข้าตัวเองเป็นไงบ้างล่ะต้องกินยานอนหลับ แล้วล่ะทีนี้ขอบคุณกรรมที่ทำงานแล้วถัดมานะครับบอกว่าดารานักร้องซุปตาต้องยอมให้เขาเลยพี่เถยเดินสายงานเข้าไม่หยุดถัดมาครับบอกว่า เที่ยวนี้กี่นาทีครับเป็นที่พึงพอใจของคู่ความผู้ถูกร้องไหมครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แม่ ครัสไปเจอฎีกามานี่เองว่าโจทก์และจำเลยไม่มีภูมิลำเนา ในเขตอำนาจศาลที่ฟ้อง พยายามจะล้มคดีด้วยฟ้องไม่สุจริต เฮ้ย เขาฟ้องได้3ที่ ที่เกิดเหตุไง นั่งเครื่องผ่านน่านฟ้าอุดรได้ยินเองไลฟ์สด ด่าพอดีก็ถือว่าเหตุเกิดอุดรฮา แวะไปบ้านอาที่อุดรกำลังปั้นแหนมเนืองเห็นข่าวเองหมิ่น เข้าพอดีไง เข้าใจบ่หู ตกลงใครตาย ยกขบวนไปขนาดนั้น ยังเข็นทิดตั้มคนเดียวไม่ลง ข่าวว่าทนายการ์ตูน มือไม้อ่อน ยกมือไหว้ลุงอัด อ่อนช้อยเชียวนะ ลืมคดีลาลาเบลไปแล้วสิท่าฮา ไต่สวนเสร็จสิ้นแล้ว ทิดตั้มลื่นปรื๊ด ยังสบายดี ไหนใครบอกว่าตายแน่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ก่อนฟ้องเขาต้องศึกษามาดีแล้ว นึกว่าจะมีไม้เด็ดอะไรถัดมานะครับบอกว่าคดีอุดรของทนายตั้มหรือคะป้าถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะถัดมานะครับบอกว่าเล่าหน่อยค่ะป้า หนูรอฟังอยู่ค่ะถัดมานะครับบอกว่ารอฟังวันนัดฟังคำสั่งละกันค่ะน่าจะราวๆเดียวกับคดีเมื่อวานถัดมานะครับบอกว่า เราก็ไม่ทันเรื่องคดีอุดรว่าใครเป็นโจทก์ ถัดมานะครับบอกว่าทนายตั้มจ้าถัดมานะครับบอกว่าคดีหมิ่นประมาทค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าวันนี้อุดร รถติดมากๆตลอดเส้นทางจากบ้านไปส่งลูกชายที่ร้านแหนมเนือง วีทีสาขารอบเมือง พบเพื่อนทหารเสร็จ ไปขึ้นเครื่องบ่ายโมงกลับกรุงเทพภารกิจแม่ เสร็จถึงบ้านบ่ายสองอยากไปเห็นทนายตั้มตัวเป็นๆหมดสิทธิ์เลยเรา เพราะป้าบอกวันนี้เถยมาศาลอุดรทนายตั้มฟ้องเถย รู้ข่าวแล้วสบายใจต่อไปเถยโดนที่ไหนอีกคะ